เนี่ยปาไข่ เนี่ยชักปืนขึ้นมา
เอาง่ายๆ แค่พระบิณฑบาตยังไม่ได้เลยค่ะ ไปยืนบิณฑบาตจะให้พรเนี่ยถูกไล่แล้วค่ะ
ฮะ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะฮะแต่เห็นบอกมีเยอะกว่านั้นอีก
ใช่ครับหลายเคสมาก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์รถประกาศโฆษณาเขาผ่านมา
รถแห่
เขาปาไข่ใส่แบบนี้
มันผิดกฎหมายมันทำความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยมันอะไรกันออกไปเดี๋ยวนี้
คือรถพอเปิดเสียงดังปุ๊บเนี่ยเขาบอกงี้ในบ้านของเขาเนี่ยมีคนที่ไม่สบายอยู่มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
แล้วพกปืนมาด้วย
พกปืนเนี่ยประจำเลยครับพกออกมาบางทีเดินถือข้ามถนนเลยครับ
ทางคุณไปไปไปมีปัญหาอะไรกับบ้านหลังนี้
คือเราก็ค้าขายอยู่บ้านตรงข้ามเขาก็บอกว่าเรารบกวนส่งเสียงดังร้านไหนมาเปิดก็ว่าส่งเสียงดังหมดคือห้ามมีการค้าขายหน้าบ้านเขาเขาบอกริดรอนสิทธิ์การอยู่อาศัยของเขาเขาก็มาอ้างกฎหมายเก่าว่าเมืองทองเนี่ยเขาให้พิธีอยู่อาศัยห้ามค้าขายมันจะเป็นไม่ได้ไงครับตั้งแต่ท้ายซอยปากซอยเขาค้าขายกันเต็มไปหมด
ตอนนั้นคุณขายอะไร
มีตู้น้ำมันกับทำไข่กระทะกับแฟนเขาบอกกลิ่นเข้าบ้านเขาทำร้ายลูกค้าที่มาซื้อของบ้าง <laughs> มาด่าบ้างรถมาชะลอจอดเพื่อจะกลับรถไปหาเราฝั่งตรงข้ามก็ถูกปาไข่ถูกปืนไล่ยิงพยายามเอากลวยมาตั้งไว้หน้าบ้านทางที่วิ่งมาสองเลนเนี่ยเขาต้องมาเบรกตรงนั้นเพื่อชะลอเพื่อเบี่ยงออกเขาก็เริ่มช้าพอช้าเสร็จก็มีปัญหาเขาบอกว่าสัญญาณการขโมยดัง
ของผมเนี่ยผมเช่าที่ตรงเนี้ยที่ว่าง
ที่เดียวกันนี่เลยนะ
ใช่ของผมไม่ได้อยู่ซ้ายมือเมื่อก่อนทำเป็นร้านอาหารผมก็จะโดนตั้งแต่เคลียร์พื้นที่เลยรถปูนมาก็จะมีเรื่องวิวาทถือปืนออกมาบ้างมาบอกว่าไม่ให้ขายพอผมสร้างอาคารเสร็จจนมีลูกค้ามานั่งเอาปืนมาไล่ลูกค้าบ้างมาด่าลูกค้าบ้าง
ร้านที่เปิดนี้ไม่ได้เปิดเป็นผับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นรีสอร์ท
มีเปิดเพลงเสียงดังไหม
ไม่มีครับมีเครื่องวัดเสียงด้วยในร้าน
ทางพี่เจ้าของบ้านเนี่ยแกต่อสายเข้ามาแล้วแต่ว่าแกเนี่ยขออนุญาตไม่โฟนอินแกจะชี้แจงข้อเท็จจริงผ่านทางผมนี่เขาบอกมานะฮะเรื่องเอาปืนไปจ่อหัวไม่เป็นความจริงนะเรื่องไปร้องในทางเขตว่าให้ปั๊มน้ำมันกับร้านอาหารเลิกเนี่ยเป็นเพราะว่าเสียงดังมากไม่เคยเข้าไปก่อกวนในร้านเลยไม่เคยเอาปืนไปไล่ลูกค้าด้วยอะว่ายังไงอันนี้
ร้านผมมีเครื่องวัดเสียงครับเครื่องวัดเสียงไม่เคยเกินเดซิเบลเลย
ไม่แต่เขาบอกว่าเขาเองไม่เคยทำแบบนั้นไม่เคยเอาปืนไปไล่เขาบอกต้องคำนึงถึงสารภาพทางสังคมของเขาด้วย
โอ้โห
เขาบอกว่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อนโดนโจรขึ้นบ้านต้องไปติดสัญญาณการขโมยมันค่อนข้างจะไวมากพอรถไปจอดข้างๆปุ๊บมันจะดังที่บ้านเขาหมดเขาก็เลยเอาไอ้กลวยหรือเชือกเนี่ยมากั้นไว้ไม่ให้คนเนี่ยไปจอดรถตรงนั้นที่กั้นเนี่ยลงมาข้างล่างถนนเขาไม่ได้เป็นคนย้ายแต่ตำรวจเนี่ยย้ายมาเองเขาว่าอย่างนั้น
เขาจะชอบกล่าวอ้างว่ามันเป็นเซ็นเซอร์จับจริงไม่ใช่ครับมันเป็นรีโมทเขาตั้งใจกดเขานั่งมองกล้องวงจรปิดตลอดบุคคลเนี่ยโดนโดนกันเยอะในซอยนี่เขาจะรู้กันครับ
แต่เขาไม่กล้าออกมาพูดอย่างน้อง
ข่มขู่กันแกล้งอะไรเงี้ยครับเขามาปาเนี่ยคือเกิดความเสียหายเงี้ยผมก็ต่อว่าไปเขาก็เอาปืนมาจ่อผมจ่อระยะประมาณสักเมตรเนี่ยครับประชิดนะครับ
จ่ออย่างนี้เลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วเขาเคยชักแล้วก็ขึ้นลำกดไกลแต่ว่า
แต่ปืนมันไม่ลั่น
แจ้งความตำรวจก็ก็ผ่านมาถึงทุกวันนี้ประมาณหกเดือนก็ ไม่มี
ไปแจ้งความแล้วด้วย
แจ้งความมีบันทึกประจำวันครับ
ที่ที่ที่ไหนฮะสนไหน
สอนอทุ่งสองห้อง
ทุ่งสองห้องครับ
เป็นสนทุ่งสองห้องนะ
ใช่
ทั้งเขตผมไปเนี่ยผมไปขออนุญาตผู้ประกอบการ
ปั๊มน้ำมัน
ใช่ครับก็บอกว่าไม่ได้ทั้งทั้งที่กระทรวงออกให้ผมหมดแล้วทุกอย่างถูกระเบียบทุกอย่างมีทั้งถังดับเพลิงมีถังทรายตัวกักน้ำมันเว้นระยะเรียบร้อยแต่เขตไม่ให้ก็ด้วยเหตุที่ว่าทางนี้โทรไปเขาชอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
เออ อืม
นะครับแล้วก็โทรไปเลยทั้งสอนอทั้งเขตเนี่ยโดนกันหมด
ใช่ข่มขู่
ทุกอย่างจะเปลี่ยนพลิกหมดทุกอย่างครับจากที่เราเป็นคนชาวบ้านไปขอความเป็นธรรมจากหน่วยราชการน่าได้รับความเป็นธรรมหรือดูแลเราเนี่ยกลับเปลี่ยนว่าใจเย็นๆอย่าไปยุ่งอย่าไปวุ่นวายพอแล้วแค่นี้
เออ
แม้กระทั่งเด็กถูกเอาปืนจ่อหัวเหนี่ยวไกเนี่ยยังบอกว่าเป็นลหุโทษเลยครับ